สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 25 พฤษภาคม 2559 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,248.71 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง 1,250.76 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,226.03 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,216.50 อ่อนตัวลงมาถึง 21.99 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ หลังจากการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดประจำเดือนมิถุนายน มีความชัดเจนมากขึ้น เมื่อกระทรวงพาณิชย์ในฝั่งสหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ยังคงมีทิศทางแข็งแกร่งเกินคาด ทั้งนี้ยอดขายบ้านใหม่มีการปรับตัวทะยานขึ้น ขณะที่ราคาเฉลี่ยของบ้านใหม่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ปัจจัยดังกล่าวหนุนให้ในส่วนของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐมีการทะยานขึ้น ขณะที่ในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตัวตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากหุ้นกลุ่มธนาคารและสถาบันการเงิน ตอบรับในเชิงบวกเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่ได้รับแรงหนุนเมื่อทิศทางดอกเบี้ยมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออกมา 3.862 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 868.662 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินที่ระดับเดิมที่ระดับ 1442.66 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 16.20 มีการอ่อนตัวลงมา 0.16 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 17,706.05 จุด บวกขึ้นมา 213.12 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.1140 อ่อนตัวลง 0.0076 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 95.57 มีการบวกขึ้นมา 0.34 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากสหรัฐเผยยอดขายบ้านใหม่แตะระดับสูงสุดในรอบกว่า 8 ปีในเดือนเมษายน ขณะที่ราคาบ้านสูงสุดเป็นประวัติการณ์ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐมีการเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 8 ปี ขณะที่ราคาบ้านดีดตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ทั้งนี้ราคา ยอดขายบ้านใหม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 16.6% สู่ระดับ 619,000 ยูนิต ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมของปี 2008 ขณะที่ดอลลาร์สหรัฐมีการทะยานขึ้นตอบรับกระแสการคาดการณ์ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนหรือเดือนกรกฎาคม โดยดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินยูโรแตะระดับสูงสุดในรอบ 10 สัปดาห์ในวันอังคาร และทะยานแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินเยนและเงินฟรังก์สวิส เมื่อกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐมีทิศทาง ที่ชัดเจนมากขึ้น ทั้งนี้สัญญาอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้า จากบรรดาเทรดเดอร์มีการปรับตัวเลขการคาดการณ์ว่ามีโอกาสถึง 34% ที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายน ทั้งนี้การทะยานขึ้นของตัวสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันทิศทางราคาทองคำ ตลาดหุ้นสหรัฐมีการพุ่งขึ้นกว่า 1% วานนี้ โดยดัชนี NASDAQ มีการปรับตัวแข็งแกร่งมากที่สุดในรอบ 3 เดือน ขณะที่นักลงทุนปรับตัวตอบรับการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวหนุนให้ดัชนีหุ้นในกลุ่มธนาคารมีการทะยานขึ้น ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวบวกขึ้นมา 213.12 จุด หรือว่า 1.22% ดัชนี S&P 500 ปรับตัวเพิ่มขึ้น 28.02 จุด หรือ 1.37% และ NASDAQ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 95.27 จุด หรือว่า 2.00% สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,223 1,211 และ 1,200 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,238 1,244 และ 1,253 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน เน้นการลงทุนระยะสั้นโดยเสี่ยงเข้าซื้อเก็งกำไรจากการดีดตัวหากราคาอ่อนตัวลงมาไม่หลุด 1,223 ถึง 1,211 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ พร้อมลดสถานะการลงทุนลงหากราคายังปรับตัวลงแรงจนหลุดระดับ 1,211 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้อาจทยอยแบ่งทองคำออกขายทำกำไรบางส่วน หากการดีดตัวขึ้นราคายังไม่สามารถยืนเหนือระดับ 1,234 ถึง 1,244 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ แต่อย่างไรแล้วหากเกิดแรงซื้อหรือการดีดตัวขึ้นแรงสามารถถือสถานะต่อ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ